คุณอาจจะเคยได้ยินว่าแค่กินดีนอนพอ ก็พอจะเปลี่ยนชีวิตได้ แต่จริงๆแล้วมันมีบางอย่างที่ลึกกว่านั้น สิ่งเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยทำวิดีโอเนี้ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปรับรู้ 10 นิสัยแปลกแต่ทรงพลัง ที่จะเปลี่ยนทั้งมุมมอง และวิธีใช้ชีวิตของคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เราไม่ได้มาพร้อมกับเรื่องเดิมๆ อย่างกินคลีน ออกกำลังกาย นอน 8 ชั่วโมงเป๊ะๆนะจ๊ะ เพราะไอ้พวกนั้นอ่ะมัน basic ไปแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึก 10 นิสัยแบบ underrated ที่รับรองว่าทำตามแล้ว ชีวิตแกจะเปลี่ยนไปแบบเฮ้ยจริงเด้เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าทำตามสูตรสำเร็จเป๊ะๆแล้วชีวิตมันยังทรงๆสุดๆ ไม่ปังไม่ว้าว เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาสักที นั่นแหละเพื่อน เพราะบางทีของจริงมันซ่อนอยู่ในมุมที่เรามองข้าม ในเรื่องที่เราคิดไม่ถึงต่างหาก วันนี้เรามาเสนอนิสัยสุดเซอร์ไพรส์ที่อาจจะดูแปลกๆในตอนแรก แต่ขอบอกเลยว่าพลังทำลายล้าง วงเล็บนะ ในทางที่ดีนะสูงปรี๊ดเตรียมตัวเปิดหูเปิดตา เปิดใจให้กว้างๆ เพราะนี่ไม่ใช่คำแนะนำดาดๆที่คุณเคยได้ยิน แต่เป็นลูกเล่นใหม่ๆ ที่จะมาจี้จุดความคิดเดิมๆของคุณ แล้วพาชีวิตไปสู่เลเวลที่โอ้โห คิดได้ไงเนี่ย มาเรามาเริ่มต้นที่ข้อ1นิสัยแรกก็คือ เริ่มต้นวันด้วยคำถามประจำวัน ฟังดูธรรมดาธรรมดาผิดคิด ลองเปลี่ยนจากการไถมือถือตอนเช้า มาเป็นการคุยกับตัวเอง ด้วยคำถามที่โดนจริงๆ เช่น วันนี้ฉันจะทำอะไรเล็กๆ ให้มันยอดเยี่ยม หรือวันนี้มีอะไรให้ฉันตื่นเต้นบ้าง นี่ไม่ใช่แค่การคิดบวก แต่เป็นการตั้งเข็มทิศให้วันของเรา มันช่วยให้เราโฟกัสกับสิ่งที่ทำได้ และสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในวันนั้น แม้ว่าวันจะดูน่าเบื่อหรือเครียดแค่ไหน การมีเป้าหมายเล็กๆในหัว มันเหมือนมีแสงสว่างนำทาง ทำให้เรารับมือกับทุกอย่างได้ดีขึ้นเยอะ สรุปง่ายๆคือ นิสัยเนี้ยมันเป็นการ active สมองตั้งแต่เช้า เป็นการโปรแกรมจิตให้มองหาแต่สิ่งดีๆ และลงมือทำอะไรเล็กๆน้อยๆ ที่จะทำให้วันนั้นดีขึ้นได้จริง ลองดูแล้วชีวิตเช้าๆของแกจะจึ้งขึ้นแน่นอน ข้อที่ 2 สร้างรายการสิ่งที่ทำสำเร็จ Reverse Bucket List คืออาจจะดูขัดใจ แต่ผลลัพธ์นี่สิว้าว ลืม Bucket List ที่มีแต่สิ่งที่อยากไปก่อน นี่คือ list ของสิ่งที่ทำได้แล้ว ฟังดูเฉยๆใช่ไหม แต่ลองคิดดูเวลา fail fail เหมือนชีวิตไม่ขยับ ลองหยิบ list นี้ขึ้นมาอ่าน เฮ้ย กูเคยทำอันนี้สำเร็จนี่หว่า กูเคยทำเรื่องนี้มาได้ ความรู้สึกไม่ได้เรื่องมันจะค่อยๆหายไป แล้วความมั่นใจจะกลับมาแบบงงๆ ตั้งแต่เรื่องใหญ่ยันเรื่องจิ๋ว เรียนจบได้งาน ปลูกต้นไม้รอด อ่านหนังสือจบทุกชัยชนะคือเหรียญตาของเรา ลองเขียนมันออกมา แล้วทบทวนความรู้สึกตอนนั้น ความพยายามอุปสรรคที่ผ่านมา มันจะ refresh ความทรงจำดีๆ แล้วเติมพลังให้เราแบบไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะตอน down การได้อ่าน Reverse Bucket List มันเหมือนตบไหล่ตัวเองเบาๆ แล้วบอกว่าแกมันเจ๋งกว่าที่คิดที่ผ่านมายังทำได้ แล้วทำไมเรื่องแค่นี้จะทำไม่ได้วะ เห็นยังแค่เปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่ยังไม่มี เป็นสิ่งที่มี และสิ่งที่เคยทำได้เนี่ย พลังบวกมันมาแบบจัดเต็ม ลองเริ่มทำดู แล้วจะทึ่งว่าชีวิตเนี่ยแกเจ๋งกว่าที่คิดเยอะ ข้อที่ 3 กำหนดวันธีมในแต่ละสัปดาห์ ไอเดียเก๋ๆที่จะช่วยระเบียบชีวิตที่วุ่นวายของเรา ลองคิดดูนะ แทนที่จะทำทุกอย่างปนๆกันไป ลองมอบหมายในแต่ละวันมีธีมหลักของมัน เช่น วันจันทร์เป็นวันเคลียร์งานให้สมองโล่ง หรือวันอาทิตย์เป็นวันเติมพลังใจให้กับคนที่เรารัก การทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการจัดสรรพลังงานของเราให้โฟกัสไปทีละเรื่อง ทำให้เราจดจ่อกับสิ่งนั้นๆได้มากขึ้น ไม่วอกแวก แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันจะลึกซึ้งกว่าการทำทุกอย่างแบบครึ่งครึ่งกลางๆ ข้อดีอีกอย่างคือ มันช่วยสร้างโครงสร้างให้กับสัปดาห์ของเรา ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันมีทิศทางมากขึ้น พอจบวันที่มีธีม เราก็รู้สึกบรรลุเป้าหมายเล็กๆน้อยๆ ซึ่งมันดีต่อใจมากๆเลยนะ ลองเอาไปปรับใช้ดูสิ ไม่ต้องตามตัวอย่างเป๊ะๆ แค่คิดว่าในแต่ละสัปดาห์เราอยากจะเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษ แล้วกำหนดวันให้มัน แค่เนี้ยชีวิตที่ยุ่งเหยิง ก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น มาถึงนิสัยที่ 4 ที่ฟังดูท้าทาย แต่รับรองว่าคุ้มค่า นั่นก็คือฝึกการอดอาหารความคิด เอ๊ะ มันคืออะไรวะเนี่ย กินแต่ข้าวแล้วอดคิดเหรอ ไม่ใช่อ่ะ ไอเสียงจ๊อกแจ๊กในหัวเรานี่แหละตัวดีเลย คิดนู่นคิดนี่ฟุ้งซ่านไปเรื่อย บางทีก็คิดเรื่องไม่เป็นเรื่อง จนเราปวดหัวเครียดนอนไม่หลับ การอดอาหารความคิดก็คือการปิดสวิตช์เสียงพวกนั้นแหละ วันละ 30 นาที ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วโคตรยาก ลองคิดดู ลองดูดิ แค่นั่งเฉยๆ ไม่คิดอะไรเลยเนี่ยทำได้กี่นาที แต่เชื่อเถอะ ถ้าฝึกบ่อยๆ มันก็จะเหมือนการออกกำลังกาย ให้สมองเราได้พักจริงๆ วิธีง่ายๆที่เขาแนะนำกันก็คือการโฟกัสไปที่ประสาทสัมผัสง่ายๆ เช่น ลมหายใจเข้าออก เสียงนกร้อง หรือแม้แต่จังหวะการเดินของเรา ตอนที่เราจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านี้ไอ้ความคิดฟุ้งซ่าน มันก็จะค่อยๆเงียบลง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ มันเป็นเหมือนการ reboot สมองเลยนะ ความวิตกกังวล ความเครียด มันจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วเราจะรู้สึกสงบอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น แล้วที่เจ๋งกว่านั้นคือ พอเราถอยออกมาจากความคิดของเราได้แล้ว บางทีเราจะเห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นในมุมมองใหม่ๆ ที่เมื่อก่อนเรามองไม่เห็น เพราะมัวแต่จมอยู่กับความคิดตัวเอง สรุปง่ายๆคือ การอดอาหารความคิดมันเหมือนการให้สปาสมองวันละ 30 นาที ลองหาเวลาเงียบๆแล้วฝึกดูนะ แรกๆอาจจะยากหน่อย แต่เชื่อเถอะสมองแกจะขอบคุณ มาถึงนิสัยที่ 5 ที่จะพาเราย้อนวัยไปเป็นนักสำรวจตัวน้อยอีกครั้ง นั่นก็คือยอมรับทัศนคติของเด็กอายุ 10 ขวบ ฟังดูเด็กน้อยไร้เดียงสาใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันคือขุมพลังแห่งการเรียนรู้และความสุขเลยนะ ลองนึกถึงเด็ก 10 ขวบดิ พวกเขาจะมองโลกด้วยสไตล์แบบไหน ทุกอย่างคือเรื่องใหม่ น่าตื่นเต้น สงสัยไปหมดทุกอย่าง ถามทำไมเป็นล้านคำ สังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆรอบตัว แล้วก็มีความสุขกับการค้นพบอะไรใหม่ๆ แม้จะเป็นเรื่องที่เรามองข้ามไปแล้ว ไอ้นิสัยนี่แหละที่อยากให้เราเอามาใช้บ้าง ลองจุดประกายความอยากรู้ในตัวเราอีกครั้ง เข้าหาชีวิตเหมือนกับว่าเราเพิ่งเคยเห็นมันเป็นครั้งแรก ถามคำถามทำไมให้บ่อยขึ้น สังเกตสิ่งรอบข้างอย่างละเอียด แล้วหาความสุขจากการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม นิสัยเนี้ยมันท้าทายให้เรามองโลกไม่ให้มันน่าเบื่อหรือธรรมดา แต่มองให้มันเต็มไปด้วยโอกาสในการสำรวจและเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงของความคิดสร้างสรรค์ มันกระตุ้นให้เราคิดนอกกรอบ หาไอเดียใหม่ๆ แล้วมันก็ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทำให้สมองเรายังคงทำงาน และตื่นตัวอยู่เสมอ ที่สำคัญนะ การที่เราเป็นคนช่างสงสัย ถามคำถามเก่งๆ มันก็ยังช่วยให้เราเชื่อมต่อกับคนอื่นได้ดีขึ้นด้วย เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราสนใจในสิ่งที่เขาพูดจริงๆ แล้วมันก็ยังสร้างบรรยากาศที่ทำให้การพูดคุยมันน่าสนใจมากขึ้นด้วย สรุปคือ การกลับไปมีทัศนคติเหมือนเด็ก10 ขวบ มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ แต่มันเป็นการปลดล็อกพลังของการเรียนรู้ ความคิดสร้างสรรค์ ความสุขในชีวิตเรา ลองเปิดใจแล้วมองโลกด้วยสายตาที่สงสัยอีกครั้ง แล้วชีวิตแกจะสนุกขึ้นอีกเยอะ เยอะ ข้อที่ 6 อ่านนิยายก่อนนอน กิจกรรมก่อนนอน ที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่ผลลัพธ์ไม่ธรรมดา แทนที่จะอ่านอะไรที่ต้องคิดเยอะก่อนนอน ลองเปลี่ยนมาเป็นการอ่านนิยายที่พาเราหลีกหนี ไปสู่โลกอีกใบหนึ่ง มันช่วยให้สมองของเราผ่อนคลาย จากเรื่องวุ่นวายในชีวิตประจำวัน เหมือนเป็นการพักเบรกให้จิตใจได้สงบลง นอกจากนี้การอ่านนิยายยังเป็นการกระตุ้นจินตนาการ ให้เราได้สร้างภาพในหัว ฝึกคิดตามเรื่องราวต่างๆ และยังช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกและมุมมองของตัวเองที่หลากหลาย ซึ่งอาจนำมาปรับใช้กับชีวิตจริงได้ด้วย ที่สำคัญคือแสงจากการอ่านหนังสือ มันนุ่มนวลกว่าแสงสีฟ้าจากหน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำให้ไม่ไปรบกวนอาการหลั่งฮอร์โมน ที่ช่วยในการนอนหลับ ส่งผลให้เรานอนหลับได้ง่าย และมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นในระยะยาว สรุปคือการอ่านนิยายก่อนนอน ไม่ใช่แค่การอ่านเล่นๆ แต่เป็นการบำบัดความเครียดเสริมสร้างจินตนาการ และส่งเสริมการนอนหลับที่ดี ใครที่กำลังมองหาวิธีผ่อนคลายก่อนนอน ลองหยิบนิยายเล่มโปรดมาอ่านดู รับรองว่าชีวิตการนอนของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอน มาถึงนิสัยที่ 7 ที่เป็นเหมือนการระบายความรู้สึกลับๆ นั่นก็คือการเขียนจดหมายที่คุณจะไม่ส่ง ฟังดูแปลกๆใช่ไหม เขียนแล้วไม่ส่งจะเขียนทำไม แต่นี่แหละคือทีเด็ดของมัน ลองคิดดูดิ บางทีเราก็มีความรู้สึก ความคิดที่มันอัดอั้นอยู่ในใจ พูดไม่ได้ บอกใครไม่ได้ หรือบางทีก็ไม่อยากให้ใครดูด้วยซ้ำ การเขียนจดหมายที่เราตั้งใจว่าจะไม่ส่งนี่แหละ คือทางออกที่สามารถเขียนถึงใครก็ได้ คนที่ทำให้เราเจ็บปวด คนที่เราคิดถึงมากๆ หรือแม้แต่เขียนถึงตัวเราเองในอดีต หรือในอนาคตก็ได้ การถ่ายทอดความรู้สึกเหล่านั้นออกมาเป็นตัวหนังสือ มันเหมือนเป็นการปลดปล่อยอะไรบางอย่าง ที่มันหนักอึ้งอยู่ในใจเราออกมา พอเราได้เห็นมันเป็นรูปธรรม ได้อ่านมันอีกครั้ง บางทีเราก็เริ่มเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้น ได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดถึง ไอ้นิสัยเนี่ยมันมีพลังมาก โดยเฉพาะเวลาที่เรากำลังจัดการกับอารมณ์แย่ๆ หรือความขัดแย้งที่เรายังแก้ไม่ได้ การได้พูดความรู้สึกของเราออกมา โดยที่ไม่มีความกดดันว่าอีกฝ่ายจะต้องตอบสนองยังไง มันช่วยให้เราสำรวจความรู้สึกตัวเองได้อย่างอิสระ มันเหมือนเป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้เราได้ซื่อสัตย์กับตัวเอง ได้ทบทวนสิ่งที่อยู่ในใจ แล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยอารมณ์นั้นออกมา พอเราได้ระบายมันออกมาแล้ว เราก็จะรู้สึกเบาขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสบายมากขึ้น สรุปคือการเขียนจดหมายที่ไม่ส่ง มันเหมือนเป็นการบำบัดตัวเองด้วยการเขียนเป็นการปลดปล่อย ความรู้สึกที่อัดอั้น เป็นเหมือนสำรวจจิตใจตัวเองอย่างตรงไปตรงมา และสุดท้ายมันจะช่วยให้เราก้าวข้ามอารมณ์แย่ๆ ไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ ลองหาปากกากับกระดาษ แล้วเริ่มเขียนถึงใครสักคน วงเล็บที่ไม่ต้องส่ง ดูนะ แล้วแกจะเข้าใจมันว่าดีขนาดไหน ข้อที่ 8 มาถึงนิสัยที่ 8 ที่เหมือนเป็นการวางแผนเชิงบวกสุดล้ำ นั่นก็คือการฝึกเปรียบเทียบจิตใจ ฟังดูเหมือนวิชาพลังจิตใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันคือการผสมผสานความฝันกับความเป็นจริงอย่างลงตัว ขั้นตอนแรกคือ จินตนาการถึงเป้าหมายที่เราอยากให้มันเป็นจริง ลองหลับตาแล้วเห็นภาพความสำเร็จนั้นชัดๆ รู้สึกถึงความสุขความภูมิใจ แล้วถามตัวเองว่าทำไมเป้าหมายเนี้ยมันถึงสำคัญกับเราจริงๆ แต่ความฝันหวานมันไม่พอไงเพื่อน ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญกว่าคือ การพิจารณาอุปสรรคอะไรบ้างที่อาจจะขัดขวางไม่ให้เราไปถึงเป้าหมายนั้น แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงนะ จะมีแผนสำรองอะไรบ้าง ไอ้การ balance ระหว่างความหวัง กับความเป็นจริงนี่แหละคือหัวใจของนิสัยเนี้ยมันช่วยเพิ่มแรงจูงใจให้เราเพราะเราเห็นภาพความสำเร็จชัดเจน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้เราเตรียมตัวรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้โอกาสที่เราจะสำเร็จมันสูงขึ้น จริงๆ แล้วนิสัยมันช่วยป้องกันอาการโลกสวย ที่มาจากการมองแต่ด้านดีอย่างเดียว พอเราคิดถึงอุปสรรคเราก็จะเตรียมใจ ทางด้านจิตใจและอารมณ์ทำให้เราไม่ช็อกเวลาเจอปัญหาจริงๆมันเหมือนเป็นการสร้างแผนที่การเดินทางที่ไม่แค่บอกว่าปลายทางคือที่ไหนแต่ยังบอกด้วยว่าระหว่างทางอาจจะมีหลุมมีเนินเราควรเลี้ยวตรงไหนเตรียมอะไรไปบ้างเพื่อให้การเดินทางของเรามันราบรื่นและไปถึงจุดหมายได้จริงๆสรุปง่ายๆคือการเปรียบเทียบจิตใจมันไม่ใช่แค่การคิดบวกแบบไร้สติแต่มันคือการวาดฝันอย่างมีสติรู้ว่าอยากไปไหนแล้วก็คิดเผื่อไว้ด้วยว่าจะเจออะไรบ้างแล้วเราจะจัดการกับมันยังไงใครที่มีเป้าหมายแต่กลัวจะไปไม่ถึงลองใช้วิธีนี้ดูนะมันจะช่วยให้แกมั่นใจและพร้อมที่จะลุยมากขึ้นเยอะเลย มาถึงนิสัยที่ 9 ที่จะมาเติมสีสันให้ชีวิตแบบคาดไม่ถึง นั่นก็คือวางแผนวันเซอร์ไพรส์ให้ตัวเอง ฟังดูเหมือนต้องมีของมาเซอร์ไพรส์ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเรานี่แหละจะเป็นคนสร้างเซอร์ไพรส์ให้ตัวเอง ลองคิดดูดิ ชีวิตเรามันก็วน loop เดิมๆ ตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้านกินข้าวนอน บางทีมันก็จืดชืดจนน่าเบื่อใช่ไหม ไอ้นิสัยวางแผนวันเซอร์ไพรส์นี่แหละ มันเหมือนเป็นการฉีดวัคซีนความเบื่อให้กับชีวิตเราไอเดียก็คือการกำหนดวันขึ้นมา วันหนึ่งในแต่ละเดือน หรือแต่ละสัปดาห์ก็ได้ แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรก็ได้ ที่เราไม่เคยทำหรือไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า เหมือนเป็นการผจญภัยเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเอง ตัวอย่างที่เขาให้มาก็เจ๋งนะ เช่น ไปเยี่ยมเยียนพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่เราไม่เคยสนใจ ไปสำรวจร้านอาหารใหม่ๆแบบสุ่ม หรือขับรถชมวิว แบบไม่มีจุดหมายปลายทาง ปล่อยใจไปตามทาง นิสัยเนี้ยมันช่วยทำลายความซ้ำซากของชีวิตประจำวัน แล้วเติมความตื่นเต้นเข้ามาแทนที่ มันกระตุ้นให้เราเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และความไม่แน่นอน ซึ่งทั้งสองอย่างนี้แหละที่จะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจ และรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วไอ้วันที่เซอร์ไพรส์เนี่ยมันยิ่งเหมือนเป็นการเตือนใจเราด้วยนะ ว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่เรื่องงาน เรื่องผลผลิตอย่างเดียว แต่มันยังมีช่วงเวลาที่ไม่คาดคิดที่ทำให้ชีวิตมันจะน่าจดจำด้วย สรุปง่ายๆคือการวางแผนวันเซอร์ไพรส์ให้ตัวเอง มันเหมือนเป็นการให้ของขวัญกับตัวเอง เป็นการเติมพลังให้ชีวิตที่ไม่จำเจ เป็นการสร้างความทรงจำดีๆ แบบไม่ต้องรอให้ใครมาทำ ลองกำหนดวันเซอร์ไพรส์ของตัวเองดูนะ แล้วชีวิตแกจะว้าวขึ้นอีกเยอะเลย มาถึงนิสัยสุดท้ายละที่ดูเหมือนเคล็ดลับโกง ในการแก้ปัญหานั่นก็คือ ถามตัวเองว่าถ้านี่มันง่ายล่ะ ฟังดูเหมือนคำถามเด็กๆใช่ไหม แต่พลังของมันนี่สิเกินคาด เวลาที่เราเจองานยากๆ ปัญหาที่ซับซ้อน จนรู้สึกว่ามันต้องยากแน่ๆ ต้องเหนื่อยแน่ๆ ลองหยุดแล้วถามตัวเองคำถามนี้ดู ถ้านี่มันง่ายล่ะ คำถามง่ายๆนี่แหละ ที่จะช่วยปรับมุมมองของเราแบบหน้ามือเป็นหลังมือ มันกระตุ้นให้เรามองหาวิธีแก้ปัญหาที่ตรงไปตรงมา ที่มีประสิทธิภาพ แทนที่จะไปคิดอะไรให้มันซับซ้อนวุ่นวายยากเย็น นิสัยเนี้ยมันท้าทาย ความเชื่อที่เรามักจะมีว่าของดีต้องยาก ทำงานหนักต้องลำบาก ถึงจะมีคุณค่า มันทำให้เราเปิดใจ ยอมรับความเรียบง่าย และใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา เชื่อไหมว่าบางทีวิธีแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุด มันก็ซ่อนอยู่ตรงหน้านี่แหละ แต่เรามองไม่เห็น เพราะเรามัวแต่คิดว่ามันต้องยาก ต้องซับซ้อนเท่านั้น คำถามเนี้ยจะช่วยเปิดสวิตช์ให้สมองเราหาทางออกที่ง่าย ที่เราอาจจะไม่เคยคิดถึงมาก่อน การใช้นิสัยเนี้ยมันช่วยลดความเครียดในการทำงานได้เยอะเลยนะ เพราะเราไม่ต้องไปแบกรับความยากลำบากที่เราคิดไปเอง แถมยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้วย เพราะเราจะโฟกัสไปที่วิธีที่มันได้ผลจริงๆ ไม่ใช่แค่วิธีที่มันดูเหมือนจะยาก แล้วมันยังเป็นการเตือนใจเราด้วยนะ ว่าบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกอย่างมันยุ่งยาก เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี ความเรียบง่ายนี่แหละ คือสุดยอดในหลาย ๆ ครั้ง สรุปง่ายๆคือ การถามตัวเองว่าถ้านี่มันง่ายล่ะ มันเหมือนเป็นการแฮ็กสมองของเราให้มองหาทางออกที่ฉลาดที่ง่าย ที่มีประสิทธิภาพ แทนที่จะจมอยู่กับความยากลำบากที่อยากสร้างขึ้นเอง ใครที่กำลังเจอปัญหา ลองถามคำถามนี้กับตัวเองดูนะ แล้วแกอาจจะเจอทางออกที่ง่ายจนตกใจเลยละลองเปิดใจยอมรับนิสัยที่มันกระตุ้นความสงสัยใคร่รู้ของเรา ส่งเสริมให้เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น แล้วก็เฉลิมฉลองความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตดูดิ คุณไม่ได้แค่ปรับปรุงกิจวัตรประจำวันนะ แต่คุณกำลังเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลกทั้งใบเลยต่างหากไอ้นิสัยพวกนี้มันอาจจะดูแปลกในตอนแรก แต่เชื่อเถอะว่ามันมีพลังในการทำลายความซ้ำซาก แล้วก็เติมความตั้งใจเข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อ ดังนั้นทำไมเราไม่ลองก้าวออกจากความธรรมดา แล้วลองทำตามนิสัยพวกนี้ดูบ้างล่ะ บางทีคุณอาจจะค้นพบว่าไอ้สิ่งที่ไม่คาดคิดนี่แหละคือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการมาตลอดก็ได้ ขอบคุณและสวัสดีครับ